อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้แล้วกด subscribe ตรงนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนมาด้วยค่ะ
มาดูกันนะคะว่า หนูน้อยทำอะไร อยู่บ้านไม่มีอะไรทำค่ะ จริงๆแล้วอยู่บ้านก็มีความสุขดีออกใช่ไหม ของขวัญ จริงๆอยู่บ้านก็มีความสุขดีไหม ชิลใช่ไหม มีอะไรให้ทำเยอะแยะปะ ต้องม้วนต้นไม้ลงมาข้างล่างแม้มันจะร้อน ใช่ไหมคะ นี่เราถ่ายวิดีโอ อะไรคะ อะไรอะลูก อุ๊ยเบบี้กินอันนี้อีกแล้วเหรอมันไม่สะอาดนะคะ หนูชอบปวดท้องไปซื้อร้านนั้นน่ะ ของขวัญไปไหนลูก
เก็บดู
โอเค
ดูโดยจริง
หนูน้อยเจ็บหนูน้อยเป็นไรคะ โดนอะไรนิดน้อยไม่เป็นไร อืม
หนูน้อยขี่จักรยานสองยอเป็นนะหนูน้อยขี่เป็นตั้งแต่อายุสามขวบ ก็คือ
มีคนรออยู่ตรงปลายทางตรงนู้นด้วย
ฮะ
มีคนรออยู่
ไหน
ลองไปดูสิใคร นอนชิลดูของขวัญขี่จักรยานเห็นไหม อย่าไปไล่เขานะคะ นั่นไงแมวน้อยอยู่ข้างบน เห็นปะ นั่นไง อย่าไปกวนเขานะคะเดี๋ยวเขาไป เบบี้อย่าไปกวนเขาสิลูกมา มามามาอย่าไปปีนนะคะ เบ๊มามี่บอกอย่าปีน
เอาเปิดประตู
ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละ
เอาแมว ไม่อยู่ใกล้มัน
อ่ะแม่ไปแล้วค่ะบาย
ไหนไหม ต้องถ่ายใหม่เหรอ ถ่ายใหม่เหรอ
โอเควันนี้ของขวัญจะมาโชว์ว่าของขวัญสามารถขี่จักรยานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
สาม
สามขวบเลยเหรอเริ่มจากอะไรคะ
สองล้อ
สองล้อก็คือ Strider ถ้าเกิดว่าใครอยาก
นี่ค่ะเจ้าตัวนี้ค่ะ
ใครอยากจะขี่จักรยานได้ก็ต้องเริ่มจาก Strider ก่อน Strider อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ Strider นี่ไง Strider สอนสิคะทำยังไงคะการขี่จักรยานตั้งแต่แรก
อันนี้ค่ะ
สมมุติเราขี่ไม่เป็นเลย
นี่ถ้าเราขี่เป็นเราก็สามารถเอานี้ ขาขึ้นมาตรงนี้ดูนะ
ถ้าเราขี่ไม่เป็นเราเริ่มทำไง
ดูนะถ้าเราเก่งแล้วเราก็สามารถเอามาข้างบนได้ นี่นะคะก็คือวิธีการทำก็คือเราก็หยิบสไตรเดอร์มา แล้วเราก็เอาขาสอดเข้าไปแล้วก็นั่งก็ต้อง balance นะ แต่แรกก็ทำช้าๆไป มันจะเจ็บก้นหน่อย
<laughs> เพราะว่าของขวัญโตแล้ว
เพราะว่าตอนเล็กๆอะมันไม่เจ็บเลยตอนนั้นมันเจ็บ
อือฮึ ค่ะ
ก็หักเลี้ยวด้วยนะคะ เลี้ยวค่ะเลี้ยว ก็พอคล่องเสร็จใช่ไหมปั๊บแล้วก็ไปเร็วแล้วก็เอาเท้าขึ้นมาตรงได้ อ่าหลังจากนั้นนะคะก็ครูก็แล้วก็หลังจากนั้นแม่ก็พาไปสวน สวน Peppermint Park ที่โปรดของหนู ก็ไปขี่โบโห เอาเอาตัวเนี้ยไปขี่ไม่ใช่แบบจักรยานเอาตัวเนี้ยไปขี่แบบอย่างนี้เลยนะคะ
เหรอคะ
แต่ว่าหนูไม่รู้ทำไมหนูทำได้ตอนนั้น ตอนนี้
มันมีเป็นคลื่นๆด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะไปขี่จักรยานเล่นก็ไปที่
ใช่
Peppermint Park ได้เพราะว่ามันมีเป็นแบบเป็นไงคะ
ใช่ หนูไปเล่นจักรยานสองล้ออย่างนี้ เป็นคลื่นคลื่น
มันมีเป็น curve มันมีเป็นสะพาน
หลายอย่าง
มันมีกระบะทราย มันมีเป็น
มีเป็นแบบว่าไม้ด้วยค่ะเป็นวูดอะ
โอเค มันอยู่ที่ไหนคะ
Peppermint Park
Peppermint Park อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะคะ ลอง search ดู
อยากส่ง ส่งเดี๋ยว เดี๋ยวบอกลิงก์เข้าไปข้างล่างว่า
โอเคเบรกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวส่ง location จักรยานนะคะมาเร็วเปลี่ยนเร็ว แม่
หยุดเชื้อเพื่อชาติ <laughs> แมวก็หยุดเชื้ออยู่ด้วยเนี่ย แมวตัวนี้ชอบมานอน มานอนแบบอยู่ข้างบนชิลใต้ร่มไม้ใต้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ชิลสบายอยู่ตรงเนี้ยประจำเลย แล้วก็อันนี้ก็คือที่ดิกกี้อยู่ใช่ไหมคะ โอเค แต่ก่อนบ้านเราไม่เคยมีแมวเลยเนาะ ใช่ไหม ไม่เคยมีแมวเลยตั้งแต่ดิกตายเนี่ยถึงมีแมวมาเนาะ
มีแมวตอน มีแมวตอนที่เขานอน
มีแมวสีขาวก่อน
เป็นหมาแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นแมวเป็นหมาแล้ว
ดูดู
มันน่ารักเนาะ
ดูที่ถูกนี้ก็
อย่าไปใกล้เขาสิ
ไม่ใช่นะคะดิ
อ๋อมาหาดิก
นี่ต่อ หยุดก่อน
เขาแอบดูของขวัญว่าของขวัญทำอะไร <laughs> ลิงและลิง
ต่อไปเราก็จะไปสอน ขี่สองรอบกันค่ะไปกัน
อ่ะ อันนี้เราจะขี่ของจริงแล้ว ของจริงเอามา ของจริงมา
ถ้าของจริง ยืนเป็นแล้วค่ะ มือเดียวก็ได้นะคะ
ผมยาวไปป่ะพี่
ไม่ยาว
ไปตัดผมกัน
ไม่ตัดห้ามตัด
ทำไม
คนมันชอบอ่ะโอเคตอนที่เราสอนนะคะคือครูก็สอนอย่างแรกบอกว่าให้ทำเหมือนแบบว่าทำเหมือนที่ทำแบบเนี้ยถ้าคล่องแล้วก็ทำแบบทำอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ค่ะ เขายังไม่ให้ใช้ที่ปั่นเนาะ เนาะเขาก็ยังไม่ให้ใช้ที่ปั่นไม่ใช่ เขาไม่ได้สอนอย่างนี้ก็คือ ซื้อสี่ล้อมาขี่ใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆเอาล้อมาเอาออกค่อยๆเอาออกแล้วก็ ขี่อะ
โอเค คันนี้เป็นสีดำแล้วก็สีชมพูทำไมคะ
Blackpink
เออ เพราะว่ายูชอบ Blackpink ใช่ไหม
แต่ตอนนี้เบื่อแล้ว
คันเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพัน
แพงมาก
นี่ค่ะ
เออ ราคายังติดอยู่เลย
หนูหนูคิดว่าหนูคิดว่าอันนี้เจ็ดเจ็ดสิบพัน
แพงอ่ะ
เจ็ดหนูคิดว่าเจ็ดหมื่นนะเพราะหนูอ่านแบบพันไม่เป็น
อือฮึ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงไปก่อน
ยังค่ะ ยังไม่
ยังเหรอ มันไม่มีอะไรแล้วนะ
มันยังไม่สอนไม่เสร็จก็จะที่เรารอนะคะแล้วก็ต้องเอา
มีอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเอามือไปจับสิคะ
อย่างนี้นะคะ เอาอันนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็เอา ขาเนี่ยขาอีกข้างหนึ่งปั่นไปข้างหน้าไม่ใช่ปั่นไปข้างหนึ่งแล้วก็เอาขาอีกด้านนึงขึ้นมาแล้วก็ปั่น ปั่นไปเลย แล้วเลี้ยวนะคะก็คอยเลี้ยวเนาะเลี้ยวก็เลี้ยวอย่างนี้ อย่างนี้นะคะแล้วถ้าจะยืนอ่ะก็ต้อง ยืนไม่มีใครสอนเลยใช่ไหมคะคุณแม่ ก็ฝึกฝึกไปตอนยืนแรกๆอะก็ยืนอย่างเงี้ย
โอเคอุ้ย
โอ้ย
เกือบชนหมามีเลย
ไปก็ยืน
โอเค bye bye see you
อย่าเพิ่งเราคิดต่อ
นานแล้วค่ะ
เรา จะไปสอนที่ อี พี ต่อไปนะคะ
โอเค bye